ผมได้ออกเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรบางกรวย นนทบุรี เพื่อไปยังวัดร้างที่มีชื่อว่า วัดมะนาว ปัจจุบันหลงเหลือซากอาคารโบราณสถานที่สันนิษฐานว่าจะเป็นอุโบสถ โบราณวัตถุสำคัญที่พบก็คือ พระพุทธรูปหินทรายแดงแบบอู่ทอง เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น หรือราว 500-600 ปีมาแล้ว ยังคงมีความงดงามและสมบูรณ์ของพระพักตร์ซึ่งหาได้ยากในพระพุทธรูปที่เก่าแก่เช่นนี้ โบราณวัตถุอื่นๆได้แก่ ชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทราย และใบเสมาหินทรายขนาดเล็ก ที่เป็นศิลปะแบบอยุธยาราวพุทธศตวรรษที่ 22-23 อาคารโบราณสถานมีผนังหนาที่ฐานเป็นฐานบัวคาดด้วยบัวลูกแก้วอกไก่ ที่นิยมในสมัยอยุธยาราวพุทธศตวรรษที่ 22-23 จากหลักฐานที่พบทั้งหมด วัดมะนาวน่าจะมีความเก่าแก่ได้ถึงสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางครับ